สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นคือเก่าเนาะครับเมื่อนี้ก็ติ พาท่านผู้ชมมาชมวิธีการเนียงปูนเนาะครับ เนียงปูนผสมน้ำยาเนาะครับตกแต่งเก็บรายละเอียดของหัวพญานาคเนาะ เวลาเก็บ รายละเอียดมันติแข็งดีเนาะครับปูนใส่น้ำยา <coughs> น้ำยากันซึมเนาะครับน้ำยากันซึม ปูนผงเฮาครับปูนผง เอามาผสมกับน้ำยาเนาะ ครับผสมกับน้ำยา แล้วก็เนียงให้เข้าๆกันนะครับ <coughs> น้ำยาที่เหนียวเข้มข้นเนาะครับ เวลาเขาเนียงเข้าปูนแล้ว ปูนก็เตียนเหนียวดีครับเวลาเขาไปติดเกล็ดเกล็ดก็ติแข็งเนาะ เวลาเขาตกแต่งเก็บรายละเอียดแขวแล้วก็แขวก็แข็งดีครับ มันต้องได้เนียงเนาะครับเนาะ ผสมกับปูน ผสมปูนให้เข้ากัน ช่วงนี้ก็คลุกกำลังคลุกปูนเนาะ น้ำยากับปูนนี่เอาให้เข้ากันเนาะครับ เนียงเวลาเนียงให้เข้ากัน คล้ายๆคือจังเฮ็ดข้าวเขียบเนาะครับคล้ายๆคือเฮ็ดข้าวเขียบ คล้ายๆคือเนียงแป้งให้มันอ่อนซอยให้เวลาเราบีบเราบายก็ให้อ่อนๆพอดีเนาะครับ บ่ให้ติดมือ ระยะช่วงนี้ก็ยังเหนียวอยู่เนาะครับ ยังเหนียวอยู่มันบ่ทันได้เข้ากับปูน เพราะน้ำยามันเหนียวอยู่ ใช้เวลาจักหน่อยครับเนียงน้ำยากับปูนเข้ากันซั่วที่ได้ที่เนาะ ซั่วที่ได้จับเอาไปเก็บรายละเอียดได้ก็ ใช้เวลาจักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังคลุกเข้ากันเนาะกับน้ำยากับปูน วิธีการที่ไปตกแต่งเก็บรายละเอียดแขว คือด้านหัวพญานาคนี่ เดี๋ยวแอดก็ติพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอีกเทื่อสองเนาะ ออกจากระยะเนียงปูนได้แล้วก็สิพาไปเก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดช่วงด้านหัวด้านแขวเนาะ ช่วงด้านแขวของพญานาค ช่วงนี้ก็ยังทันได้ได้ที่เนาะครับยังแหลวอยู่ เนียงปูนกันซึม เพิ่นว่าปูนกันซึมเนาะ น้ำยากันซึม ถ้าคนเฮ็ดบ่เป็นก็ ตกแต่งเก็บรายละเอียดของพญานาคนี่ก็บ่สวยงามเนาะครับ เวลาเราจะจับหม่องใดซีมแหลมเราสิจับ ไปมันสิอ่อนซ้อยสวยงามดีเนาะครับ ใส่น้ำยาตัวนี้ เฮ็ดแขวพญานาคก็สิแขวก็งามเนาะครับเนาะ วิธีการ ผสมน้ำยากับปูนเนาะถ้าหากมันแหลวหลายก็เอาปูนผงนี่สมอีกหน่อยเนาะ สมให้มันเข้าที่กันแล้วก็ ความเหนียวมันก็ตีบ่ติดมือเนาะครับเนาะ ความเหนียวที่บ่ติดมือ เวลาเราเฮ็ดได้ที่แล้วเราก็ไปตกแต่งเก็บ รายละเอียดของแขวพญานาค แขวพญานาคก็สิแข็งครับ แอด <coughs> เรียงปูนได้แล้วเดี๋ยวไปติดแขวให้เบิ่งเนาะครับติดแขวพญานาคให้เบิ่ง ครับช่วงระยะนี้กำลังคลุกเข้าปูนกับน้ำยาใส่กันเนาะ คลุกเข้าปูนน้ำยาใส่กันยังทันได้ที่อยู่ เวลาคลุกเข้าน้ำยากับปูนได้ที่แล้วเดี๋ยวแอดเดี๋ยวไปแต่งให้เบิ่งเนาะ วิธีสมน้ำยานี่มันก็ คันใส่น้ำหลายก็แล้วเนาะครับน้ำหลายก็แล้ว ถ้าหากมันแล้วเกินก็ต้องเอาผงเอาปูนนี่ปูนผงนี่มาห้อยอีกเนาะ ปูนผงมาห้อยอีก ต้องใส่มีดเนาะครับ ใส่มีดคลุกเข้ากันได้ที่แล้วจึงเอามือเนียงเนียงเนียงเขา เนียงให้มันได้คล้ายๆคือเฮาสิเฮ็ดข้าวเขียบเนาะครับเนาะ
มันไงอยู่หรอวะ
วิธีการตกแต่ง เป็นพระหรือเป็น สัตว์ต่างๆหรือพญานาคเนาะครับ ก็ต้องปาน้ำยาตัวนี้บ่ได้ ถ้าหากบ่มีน้ำยาก็แต่งบ่ได้สวยงามเนาะครับ เอามือคลุกๆใส่กันกับน้ำยากับปูนถ้าหากมันยังแหลวอยู่ก็เอา <coughs> ผงปูนผงนี่ใส่อีกเนาะครับห้อยๆๆเพื่อนที่บ่ได้ติดมือหลายเนาะ ถ้าหากมีปูนผงก็สิบ่ติดมือหลายครับถ้าหากมีปูนผงก็สิบ่ติดมือหลาย คล้ายๆคือจังนวดแป้งเหนียวเนาะครับแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า เอามาเฮ็ดเป็นสกูหรือสิงคโปร์เนาะครับ เนียงเนียงเข้ากันให้มัน นะครับเนียงเข้ากัน อันนี้ยังแหลวอยู่เนาะครับเนาะ
<coughs> คันเฮ็ดใหม่ๆเขาขูดดูๆมันจะบุยมันจะกัน เหมือดนะอันไม่นี่บ่ ก็จะมาเที่ยงตาคน
ครับมันยังแหลวอยู่ปูนผงซะอีก
นี่บ่เนาะ อันไม่แนวขวด
ถ้าเราติดเกล็ดไปเลยก็งามสวยงามครับ
เอาหมดแต่บ่อัน
ถ้าเราติดเกล็ด
นี้มันหมดแล้ว ต้องให้ฟังดู
ส่วนต่างๆที่เราอยากให้มันเป็น แหลมๆปลาย อ่อนซ้อยสวยงามเนาะครับ
แก้ไหม
คล้ายๆคือเฮ็ดแขวนี่ก็แข็งแกร่งดีเนาะครับหักก็บ่แตกบ่หัก ต้องใส่มีดฟันจังเขาจังแตกจังหักเนาะ ความแข็งของน้ำยา
ข้างกากบ่
ครับ หากสนใจนะครับ
ไล่สามไม่คง
ติดต่อได้เด้อ 0991239860 นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดตะไคร้กด ไลค์กดแชร์นะไม่เด้อครับเด้อช่องสังวาลงานปั้น กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ เมื่อนี้ก็ติมาเว้าเรื่องตัวเด็ดให้ฟังอีกคือเก่าเนาะครับเนาะเมื่อนี้ เมื่อวานนี้ พระธุดงค์เพิ่นมาจากขอนแก่น เพิ่นก็มาพักแรมพัก อยู่นี่ละอยู่ วัดป่าดานเมกอยู่เนาะครับเพิ่นมาพักอยู่วัดป่าดานเมกเมื่อคืนนี่ก็ แอดก็ได้ไปถามแตะเช้าเพิ่นได้ตัวใดเนาะ เพิ่นก็ได้บอก พระธุดงค์3องค์เนาะครับมาเมื่อเช้าเพิ่นก็ บิณฑบาตธุดงค์ไปต่อแล้ว แอดก็ถามเพิ่นก็ได้ว่า367เนาะครับ367เนาะ พระธุดงค์เพิ่นมาแตะขอนแก่นเมื่อวานนี่ เพิ่นจาริกมาพักแรม คือค้างคืนเมื่อคืนอยู่นี่ล่ะอยู่วัดป่าด่านเม็กนี่ละเพิ่นได้ แอดก็ตื่นตาเด็กไปขอตัวเด็ดตัวดีน้ำเพิ่นเนาะ ขอตัวเด็ดตัวดีน้ำเพิ่นเพิ่นก็ให้367ว่าซั่น เพิ่นฝัน ก็บ่ได้สอคักเนาะก็บ่ได้สอถามเพิ่นคักเพิ่นก็ให้แต่แค่นั้น แอดก็เอามาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ เอามาบอกเพื่อเป็นแนวทางเพื่อที่ได้ไปลุ้นน้ำ กันอีกงวดหน้า นี่ครับขันเหนียวเนาะเหนียวแล้วก็ ปูนหรือผงใส่อีก มันยังเหลวอยู่เนาะครับมันยังเหลว เนียงให้ <coughs> ได้ที่อยู่เนาะครับ อย่าลืมนะครับเด้อ367เนาะ ครับวิธีติดเขียวเนาะครับติดเขียวพญานาคด้านเทิง ปูนสีเนียงแล้วบางหันเนาะ ปูนสีเนียงแล้วบางหันก็ ติด ถ้าหากเฮ็ดเป็นแก้วเลยก็ได้ครับแต่ว่าก็ได้รอไว้แล้ว ก็ได้รอไว้แล้ว ถ้าเขาเฮ็ดเป็นแก้วเลยก็ได้ แต่มีตัวรอไว้อยู่เนาะตัวรอไว้อยู่ ตัวรอไว้ก็เสียบเลยครับจับมา เสียบ ที่อยู่เลยจับมาเสียบ ที่เก็บ รายละเอียดของแขวนะครับ แขวพญานาคด้านบน แขวพญานาคด้านบนเนาะครับ ใส่น้ำยาตัวนี้เหนียวก็ ติดไว้แล้วก็จับ แขวเสียบเข้าไป อย่าลืมนะครับเด้อพระธุดงค์คนพระธุดงค์มาเมื่อวานนี่ก็3 องค์ มานอนพักแรมอยู่นี่แล้วคืนครับแอดก็ได้ไปถาม เพิ่นก็บอกว่า367เนาะเพิ่นบอก367เทียท่านผู้ชม อยากไปลุ้นหวยรัฐบาลนำกันงวดนี้เนาะ ดังไว้
หยังมันเสียง
ด้านใต้ยังทันได้รอแขวเนาะครับเนาะ ถ้าหากบ่รอเขาก็เอาตัวนี้ มาเฮ็ดเป็นแขวขึ้นก็ได้คือกันเนาะครับ เพราะเนียงปูนมันได้ที่เนาะ เนียงปูนได้ที่ เวลาเฮ็ดแขวเนาะครับ
มันก็บังข้อยสิเหลียวเห็นอิหยังบ่เนาะแหม
มันจะเป็นแขว แขว เห็น
ข้อยแม่บ่เหลียวเห็นว่าเจ้ามันกล้องมันอยู่ไสแล้วมันบังแหม
ไว้หนามาคือเก่า
แล้วมันอยู่ซื่อใดแหม
แตะไว้กันนะ
ฮะ อืม
ครับ บ่ได้รอก็จับมาติดแต่งขึ้นเองอะไรเนาะครับ ช่วงนี้ก็ยังเหลวๆอยู่เนาะช่วงนี้ยังเหลวอยู่ ปิงไปปิงมาได้ครับ รอจาก3 นาทีก็สิแห้งเองครับ มาแตะไว้ครับ เห็นบ่โตเขา ครับช่วงนี้ก็ เก็บรายละเอียดของพญานาคไปเรื่อยเนาะครับเนาะ เก็บรายละเอียด คือแต่งคิ้วพญานาค ครับด้านแขวก็ แล้วเนาะครับ เดี๋ยว หัวที่สามด้าน พุ่นเนาะครับด้านขวามือยังทันได้แล้ว ครับอย่าลืมนะครับเด้อ พระธุดงค์เพิ่นบอก367เนาะครับเนาะ พระธุดงค์เพิ่นบิน เดินธุดงค์มาเมื่อวานนี่เพิ่นก็มาพักจาริกพักแรมอยู่นี่ล่ะ มาพักแรมอยู่วัดป่าด่านเม็กเนาะ เพิ่นก็ตื่นเช้ามาก็เลยไปถามไทยเพิ่นเพิ่นก็เลย ไปขอตัวเด็ดตัวดีนำเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยให้367กับ2772เพิ่นว่า367คือบนเพิ่นว่า7227นี่คือล่างเนาะเพิ่นบอกจั่งซั้นขอให้ท่านผู้ชมจงวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะแอดก็บอกเพื่อเป็นแนวทาง มาลุ้นไว้รัฐบาลนำกันงวดนี้ล่ะ ขอให้ท่านผู้ชมจงวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ ครับเก็บรายละเอียดของพญานาคด้านหัวสามหัว คือพญานาคสามเศียรนี่ล่ะ พญานาคสามเศียรเพิ่นว่า ครับ หากสนใจยัง ติดต่อแอดได้เด้อครับเด้อถ้าหากสนใจเนาะ เบอร์โทรก็0991239860 0991239860นะครับ ด้านขวามือยังทันได้ใส่แขวใส่ฟันให้เนาะ มื้ออื่น คือตอนแลงก็บ่จัก เพราะว่าช่วงนี้ เหลือหัวที่สาม เหลือแขวหรือเหลือฟันแล้วเนาะ ก็สิเสร็จสิ้นไปครับ เหลือแต่ใส่แขวให้ สองหัวนี่ก็คือเสร็จสิ้นแล้วครับ เหลือแต่หนวดเนาะครับหนวด ขึ้นมานี่ยังทันได้มีหนวดเนาะ แอดก็ติดหนวดอีก เดี๋ยวยังมาส้มน้ำกันเนาะครับเนาะ ที่มีหนวดอีก ครับ
เบิ่งเขาฉีดกันมันเป็นยังไง
ครับตัวสวยเนาะครับเนาะ คือให้ลูกสาว พากันมาแต่งซอย คือแกะเกล็ดเก็บรายละเอียดของเกล็ดพญานาค ขีดเกล็ดเนาะครับขีดเกล็ดพญานาค ลูกปวดแขนก็ได้มาเฮ็ดแทนเนาะ ลูกปวดแขน ก็มาเฮ็ดแทน
ซอยก่อน ดอกบัวใช่ไหม เยี่ยมยากมากเลย
วิธีเฮ็ดเนาะครับ ใส่ง่อง ดับไว้ ครับ นี่หนวดพญานาคเนาะ หนวดพญานาคยังท่านเดียวไปติด เดี๋ยวมืออื่นก็คงสิเห็นหนวดพญานาคเนาะครับ สามคู่ พญานาคแต่ละหัวก็ที่มีหนวดเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ปราศจากโรคโควิดทุกคน ร่ำร่ำรวยๆมาถือเลขถือหวยนำกันงวดนี้ล่ะ คือ367เนาะครับเนาะ367กับ7227บนอันล่างเนาะครับ2772ล่าง คือ367เนี่ยคือบนเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ